ลงมาลงมาลูกลงมาลงมานิดนึงลงมาอีก
โอเคมาต่อออเดอร์ของวันที่สิบเจ็ด
ลงมาลงมานิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวลงมาเก้าวิเก้าวิ
ที่จริงมีหลายหลายหลายคลิปอยู่แต่ผมไม่ได้บันทึกไม่ได้ไม่ทัน
ลงมาอีกลงมาอีก ลงมาอีกลูกลงมาอีกลงมาอีกอ่าลงมาอีกอ่าโอเคสวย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 กระชากลง สวยสวย โอเค โอ้กระชากติด
อ่าโอเค ออเดอร์นี้ก็ อ๋อ อ๋อโอเค ออเดอร์นี้ผมก็เข้าเข้าออเดอร์ที่ตรงนี้เป็น เป็นแนวรับนะครับเป็นแนวรับนี่เป็นกรอบ sideway เป็นกรอบ sideway กรอบใหญ่ๆเลย sideway อ่ากรอบ sideway ในกรอบ sideway เนี่ยก็มีเทรนเล็กๆอยู่เทรนหนึ่งเนี่ย นะ เป็นเทรนขึ้นไปเทรนย่อยขึ้นไปแบบเนี้ย อ่าที่ผมตี trend line ระยะสั้นไว้เงี้ยนะ แล้วตัวเนี้ยเห็นไหมแท่งแดงขึ้นมาถึงตัวเนี้ยขึ้นถึงแนวเนี้ยมันก็ โดนกดยุบลงไป แล้วแท่งเนี้ยเป็นแท่ง confirm เนี่ยแท่งที่ผมเข้าเนี่ย แท่งนี้คือแท่ง confirm มันขึ้นมาถึง ขึ้นมาถึงแนวรับตัวเนี้ย แล้วมันก็โดนกดลงมาตรงเนี้ย แสดงว่าโซนตรงเนี้ยโซนข้างบนเนี่ย โซนข้างบนตรงเนี้ยอ่าโซนแนวรับโซนแนวรับตรงนี้นะครับโซนแนวต้านตรงนี้อ่ะพูดผิดโซนแนวต้านตรงนี้ โซนแนวต้านตรงนี้มีแรงขายอยู่ มีแรงขายเยอะเลยเนี่ยขนาดแท่งใหญ่ๆมันยังขึ้นไม่ทะลุเลยเนี่ย แท่งใหญ่ๆเนี่ยแท่งเขียวใหญ่ๆยังไม่ทะลุเลยเนี่ยเนี่ย เนี่ยหลายแท่งขึ้นไปเนี่ยเนี่ย เนี่ยกรอบ sideway แบบนี้สวยมากเลยเนี่ยผมก็เลยกดเข้าออเดอร์ตรงนี้แต่มันเนี่ย ผม ผมกดเข้าออเดอร์ตั้งแต่อยู่บนนี่แล้วบนแนวเนี่ย เนี่ยแต่มันกระกระชากมาติดข้างล่างเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ย นะกระชากมาติดล่างแต่ โดนแรงขายกดลงมามาปิดตรงเนี้ย ปิดใต้ เอส เอ็ม เอ ห้าด้วย ผมก็เลย win ไปสวยๆออเดอร์นี้ โอเค อ่าเปิดวิดีโอให้จบ
กดข้างบนนู่นมาได้ข้างล่างเนี่ย
อ่ากดข้างบนไม่ได้ข้างล่าง
เกือบไม่รอด โอเค ออเดอร์ที่สามก็มา โอเคโอเคจบงานวันนี้
ออเดอร์ที่สามนะออเดอร์ที่สอง ออเดอร์ที
โอ ทีซีเช้าวันอาทิตย์
่ อ่าวันอาทิตย์เนี่ย
จบงานช่วงเช้าไปก่อน
ผมไม่ได้บันทึก
โอเค